สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ผ้าถุงเกือบหลุด สาวใจเด็ด คว้าหางงูเหลือม ยื้อยุด ช่วยแมวจนปลอดภัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อรไทย สว่างสาลี ได้โพสต์คลิป ขณะยื้อแย่งแมวออกจากงูเหลือม และได้จับงูตัวดังกล่าวปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจนสำเร็จ จนมีคนแชร์ออกมาเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้พบว่านายประจวบสุขทิศอายุ หกสิบสอง ปี ชาวตำบลหัวว่า อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบงูตัวดังกล่าว มีชาวบ้านอยู่สามหลัง และมีต้นไม้ มีหญ้าขึ้นสูง ทางเข้าบ้านของนายประจวบ เป็นบ้านของนางสาวอรไทย ซึ่งเป็นบุตรสาวของผู้ที่ปลูกบ้านติดกัน และบริเวณบ้านของนางสาวอรไทย ได้เลี้ยงแมวทั้งตัวเล็กและตัวโต เดินเพ่นพ่านอยู่บริเวณบ้าน จากการสอบถามนางสาวอรไทย น้องฝน ซึ่งเป็นลูกสาวได้เปิดเผยว่าตนได้เลี้ยงแมวไว้ที่บ้านประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือน งูเหลือมได้เลื้อยเข้ามากินแมวในบ้าน ตายไปแล้วหนึ่งตัว หลังจากที่ผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ งูก็เลื้อยเข้ามาเพื่อจะกินแมวที่ตนเลี้ยงไว้อีก ช่วงเวลาประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม ซึ่งลูกสาวของตนชื่อน้องฝน ได้ยินเสียงร้องของแมว จึงวิ่งออกไปดูบริเวณข้างบ้าน พบงูเหลือมกำลังรัดตัวแมวอยู่ น้องฝนด้วยความเป็นห่วง จึงวิ่งไปกระทืบงูตัวดังกล่าว จนได้คายแมวที่รัดไว้ออกมา ทำท่าว่ากำลังจะเลื้อยหนีไป โดยล่าสุดงูก็ได้เลื้อยเข้ามารัดแมวที่เลี้ยงเอาไว้อีก และกำลังวิ่งเล่นอยู่บริเวณที่หน้าบ้านที่ป่ารกร้าง ซึ่งหลังจากที่ได้ยินเสียงแมวร้อง ตนและลูกหลานที่อยู่ในบ้านก็ได้วิ่งเข้าไปยื้อยุดฉุดกระชากงูตัวดังกล่าว เพื่อให้คลายแมวที่รัดออกมา หลังจากที่ยื้อยุดกันอยู่นาน งูดังกล่าวก็จึงได้ปล่อยแมวออกมา ซึ่งแมวก็ปลอดภัยดี หลังจากนั้นก็จึงได้เรียกพ่อกับแม่ที่ไปทำบุญที่วัดให้มาช่วยกันจับใส่กระสอบ และไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ